นั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นใหญ่ที่พาดหัวกันเลย ข่าวที่ว่ารัสเซียโจมตีด้วย 450 โดรน 45 ขีปนาวุธเนี่ย ข้อเท็จจริงตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ตัวเลขนี้เอาจริงๆ ก็ถือว่าใกล้เคียงความจริงในภาพรวมนะคะ แต่ก็มีความซับซ้อนอยู่บ้าง คือตัวเลขที่ว่าเนี่ย ส่วนใหญ่มันอ้างอิงถึงการโจมตีระลอกแรกที่ใหญ่ที่สุดเลย ในช่วงคืนวันที่ 7 ต่อเช้าวันที่ 8 พฤศจิกายน แต่ข้อมูลจากทางแหล่งข่าวกรองตะวันตกและยูเครนเอง ระบุตัวเลขที่อาจจะแม่นยำกว่า คือ 503 รายการค่ะ แบ่งเป็นขีปนาวุธ 45 ลูก อันนี้ตรงกับข่าว แล้วก็โดรน 458 ลำ ซึ่งก็ใกล้เคียงกับ 450 ที่เป็นข่าวนะคะ แต่จุดสำคัญเลยคือการโจมตีครั้งนี้มันไม่ได้จบในคืนเดียว มันเป็นปฏิบัติการ 2 ระลอกต่อเนื่องกันค่ะ ระลอกแรกก็คือคืนวันที่ 7 ถึง 8 พฤศจิกายน อันนี้คือการโจมตีใหญ่ 503 รายการที่ว่านี่แหละค่ะ ใช้อาวุธหลากหลายมาก หลักๆ ก็มีขีปนาวุธอิสคันเดอร์เอ็มหรือบางทีอาจจะเป็น KN-23 ที่หน้าตาคล้ายๆ กัน ประมาณ 25 ลูก แล้วก็มีอิสคันเดอร์เคที่เป็นขีปนาวุธร่อนอีก 10 ลูก มีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง KH-47M2 คินชาวอีก 7 ลูก แล้วก็คาลิเบอร์อีก 3 ลูก แล้วก็นอกนั้นก็เป็นโดรนพลีชีพ ชาเฮชหรือเจอเบรา แล้วก็ประเภทอื่นๆ รวมกันถึง 458 ลำค่ะ ส่วนระลอก 2 คือคืนวันที่ 8 ถึง 9 พฤศจิกายน อันนี้เป็นระลอกที่เล็กกว่าพอสมควรค่ะ ใช้โดรนประมาณ 69 ลำ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ยังเป็นชาแฮดค่ะ